ลองดูสิ
ครับสวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับมื้อนี้เฮาสิมา ออมเนื้อครับแกงเนื้อออมเนื้อ ออมเนื้อใส่บักฟักครับพี่น้อง
อ่ะ ไหน ไหนพ่อบอกว่าจะให้หนูตำพริก
ใส่ฟัก เดี๋ยวลูกแล้ว
ไหนพริกพ่อ
มันจะฟุ้งใส่ตา มันจะฟุ้งใส่ตานะ
พ่อตำคนเดียว
ไม่รู้พวกความ มันจะกระเด็นใส่ตา
เดี๋ยวที่นอนอยู่ไหนวะ
นะครับถ้าเบิ้งตอนขวา
พ่อ นะ
อันนี้ครับพี่น้อง ฮะ เราต้องใส่พริกเก่าให้หมดครับ หมูกับแพง
ได้กินเหรอ ได้มาแล้ว
เอาทัพพีไหมพ่อหน่อยลูก
ถ้าพี่เหนื่อย
ช้อนใหญ่ๆนะ
ได้ใหญ่ ได้ใหญ่แล้วเหรอพ่อ เดี๋ยว โอ้ย ถ้าพี่ใหญ่เหรอ
มาครับ
ถ้าพี่ใหญ่
เห็นไหม
เอาอันนี้
ไม่ใช่ตะหลิวนั่นนั่นอยู่ตรงนั้นลูกนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
ไหน
นั่นอยู่ตรงถ้วยน่ะ
ถ้วย
เบิ่งกล้องให้นั่นนี่
ถ้วยไหน
เขาหรือเปล่า
อ๋อตรงใกล้ๆสีเขียวๆนะ
เออนั่นแหละนั่นนั่นนั่นไปเบิ่งกล้องกัน
ใกล้ๆสีเขียว
นี่ไงลูกทับพี ดำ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 
นี่
ใส่ไปก่อนนะครับพี่น้อง
นี่ นี่บอก
เอา
เบิ่งน้ำเขาเนี่ยแมนอยู่บ่นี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 ่อยู่
ใช่ใช่ลูก
นี่
เอามาเออเอามาลูกโอ้ยใหม่ก่อนนะเนาะ
ตัวเปิดแต่
นี่ยัง
เดี๋ยว จะไปยังไง ปัญหาคือจะไปยังไง
มาตรงนี้เลย
ปิดระบออันนั้นนะ
เสียบยัง
เอาคือว่าตัดมันพริกเกลือนี่คือว่าสิเฮ็ดนี่
เนี่ย
เดี๋ยว
เอาต่ำแค่ต่ำกันเลย
อิหยังนี่โอ้มาบอก
ออกมาเนาะ ตั้งน้ำไว้ให้นะ เห็นไหมพี่น้อง โอ้ติดแล้ว
ทำก็มันหมดเลยว่ะ
โอ้ไฟที่ไงหัว
มันคืออะไร
ก็พ่อ
ไฟแรงขึ้นมาเลยปะ
เอาก็ พ่ออันนี้
เดี๋ยวชัดเจนปะ
ไม่ชัดเจน
เอาเพื่อใส่ลายได้ปะ
เอาก็ เฮ็ดให้ไง
แม่ แม่มาเอาไว้ตรงนี้ทำไมหนูจะนวดแป้งมันจะน้ำหกดิ
แม่จะตำอยู่
ใครจะตำพริกล่ะ
ไฟตูมาไหมไฟตูมาไหม
ใครจะตำพริกล่ะ
แต่ละเขาอีตัว ว่าออกมาบอก
หมดแล้ว หมากเงี้ยง
ใครจะตำพริกล่ะ
งามบ่ พ่อตำแล้ว
อ๋อนึกว่าไม่ตำ
เรียบร้อยแล้ว นี่ครับใส่ฝักเลยพี่น้องนี่ครับ แกงเนื้อใส่ฝักโวแฟง แตงโมโอ้โหหิว
คือประกอบบ้าน ได้แล้วบ้าน บ้านประกอบบ้านประกอบบ้านบ้าน
เอาเลย
มาให้หน่อย
อีกบ้าน
อะไรนะ
ฮะ
แปลก
ปลาเละ
ปลาร้า
ไม่ใช่ปลาเด็ก
ปลาร้า
ปลาร้า เออเหมือนเนื้อปลาร้าเลย
ใส่ปลาร้าลงไปครับพี่น้อง ตายเขาพ่อคนไทยแล้วบัดนี้ครับปลาร้าครับใส่ลงไป
มกราคมพาเห็นหน้าไม่ได้เลยจ้ะ คือเราอยู่ทุ่งนาเลย
ปลาร้าครับ
แม่บอกว่าเหมือนเราอยู่ทุ่งนาเลย ไม่เหมือนอยู่ทุ่งนาเลยอะ
ก็ใช่
แต่คิดว่าเหมือนอยู่บ้านมากกว่า
เอาวางไว้หั่นนะเฮ้ยให้มันเปื่อยรส
น้องน้อง
ยำได้บ่เนาะเอาไว้ใส่ตอนใหญ่เนาะ
หน่อยเลยดินะ
ตอนโอ้ยมวยน้อยแล้วนี่
ในบ้านน้องหนู
แกงเนื้อครับ
แล้วก็น้องหอย
แกงบ่เขาเป็นแกงบ่
แกงละแกง
ไม่แกงบ่
น้องน่ารักจัง
แกงครับ
แกงแบบแกง
คุกกี้คุกกี้
แกงเนื้อใส่มะแฟง
บ้านโรงเรียนโรงเรียน
ตีใส่ลูกโดดครับพี่น้องใส่ลูกโดดครับ
หอย น้องหม
ใส่ลูกโดดด้วย
ี
ต่อไปนั่นเอง
ปึ๊บ เลี้ยงใครดีกว่า ไม่เหมือนกัน
มาครับไปเลยใส่น้ำลงไปครับ หลังจากเอาขวดแล้วเราใส่ จังไรสดครับ เยอะไหม
ฮะ
โอ้มะแฟงเยอะครับ มะแฟงเยอะต้องใส่น้ำไปหลายครับ ใส่น้ำเยอะ เร่งไฟใส่ครับ
อันนี้คือพ่อสั่งลายคืออะไร หนูจำไม่ได้แล้วพ่อสั่งลายคืออะไร
นี่ครับ อันนี้ผมใส่น้ำปลาแดกนะครับมันก็จะเป็นสีนี่
พ่อสักลายอะไรเนี่ย
คาราบาว นี่ครับ
คนละบา เป่าคืออะไร เอาคืออะไร
นี่ใส่ลูกโดดไปครับ
ใส่น้ำมันลงไป
ใส่ลูกโดดลงไป
ใส่น้ำมัน
ลูกโดดไม่ต้องใส่อะไรครับ อันนี้
ใส่น้ำมันลงไป
ก็มีมะเขือ
ไม่ใช่
ผักบกแฟง ลงไปครับ
พี่แฝง ไป
ลงไป โอ้ อันนี้เขาท่านได้ตัดตัวนี้ โอ้ แม่บ้านประเทศครับพี่น้อง ใส่มะแฟงไป มีอะไรใส่นั่นครับมะเขือก็มีใส่มะเขือไป ไป
ทำไมใส่เยอะจังอะพ่อ
ลงไปเห็นกินแซ่บๆกินข้าวแรงครับ อย่าหาน้ำกินไม่กินน้ำกันได้พี่น้องเอ้ย ผมใส่แต่ปลาแดกครับใส่ปลาแดกไป
ปัญหาแล้ว ปัญหามัน
ใส่ปลาร้าลงไป
ยังไง จะดินน้ำมันไปจิ ตอนนี้น้องยังอยู่กับพ่ออยู่แล้วพ่อเราเป็นนะหนูหา
อะไรลูก ใส่เกลือนิดๆครับเพื่อความนัวครับ ลงไป เพื่อความนัว อ่ะรอตอนสุกครับ
ปวดบัว
ครับสุดท้ายท้ายสุด ขบขวาใส่ เพื่อความหอมครับ
สรุปเปื่อยบ่เนี่ย
จิ้มก่อนวัน โอ้หวาน
งานแฟก
หมดฟักแฟง
ใส่คุณตู่นั่น
นะครับ ใส่ผักตู้ไปครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับพี่น้องเอ้ย ปิดตึ๊บ แซ่บแน่นอนครับ แซ่บแซ่บ หอมบ่หอมกว่าบ่
หอมบักแฟงมากกว่า
พอละเริ่มปรุงอีก ปิดซาก ครับสวัสดีครับเป็นทางการครับผม
เอาไว้อยู่มั้
ฮะเอาไฟอ๋อ
บ่เอาละ หนาเนียน
ตัก
อืม
อันนี้คืออย่างซองว่ากันซองไหนของมากินเขาบันนี้
ร่อยไหมครับ
หน้าไม่ขาว
ลอยไหม เอาเป็นลอยไหม
กิน เดี๋ยวดีละเดี๋ยว
เขาเนี้ย โอ้บ่เปิดไฟแหมพ่อนหมื่นเลยไหม
เอา ไม่คุยแล้ว
อะไรมาโล่งโป้งเป้งโป้งเป้ง
ตัดขาดจากโลกภายนอกหูบ่ได้ยินฟัง
เออ เรื่องอันน้ำของหูนี่เลย
รถขี่สวนก็ได้ยินบ่หรอก ที่จริงเสียงต้องดังแม่นบ่
ลองเบิ่งบลูทูธครับ
มันตกเดี๋ยวลูก
ไม่
แล้วเจี๊ยบเอาเค้กรสอะไรมาให้อะเยอะไหมกี่กล่อง
เดี๋ยวบอกอยู่
กูขี้สองอันเอง
สองอัน
โอ้ย
ให้แม่กินด้วยไหมล่ะ
ไม่
เอา
มันจะกินสีม่วง
ไปกินข้าวก่อนลูกไม่เผ็ดหรอก
หนูกินไหมปลาทูแม่ตะป้อน
กิน
กินก็มานั่งเลยมานั่งตรงนี้เลยแม่ทำให้ เดี๋ยวช้อนก็ช่างมันมานั่งตรงนี้ นั่งข้างเตียง
แค่ปากพอต้มไปยังหยาบอยู่ น่าจะกินมื้อเลย
หนูกินอันนี้เหรอ
เอียง
แค่ปาก
ต้มไปเปื่อยต้องต้มไว้ดุนๆบ่บอกให้ต้มแต่เว้นๆเนาะ สิมาคือพอยามนี่สิได้กิน
โอ้ฮอต
กินได้หรือเปล่านะลูกปลาหมึกนะ
กินได้
เดี๋ยวแม่จะทำให้แม่ทำข้าวให้
ติดแขว
แค่ที่เจ้า
เนื้อติด
เอาเหรอวันเดี๋ยวนี้ติดเกี่ยวติดข้างไหมแท้ วางตรงนี้
ไม่กิน
เหยียบ
จะไม่ยำมันเนื้อไปมันจังประดังในหูกัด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 
คือจังกินหูไปทางหนึ่ง
ด้วยใส่กับไทยเลย ตุ้มใส่ได้มันมือเว้นไหม
กาบไงบริกาบ
แมน
เร็วๆ
ก็จังหูอื่นไว้ได้ยินกันได้ยินมาสั่นคนหูอื่นใส่ไปไหนดิจริงหูหนอยพันนี่ไหม
คนหูอื่นมันก็หูหนวกกันเนาะ ตั้งหาบอกเลย
หูอื้อหูหนวกว่าคือกันเด้หูหนวกคือบ่ได้ยินเลย
แมน
หูอื้อได้ยินอยู่แต่ว่า
ได้ยิน
บ่ได้ยินเลยบ่ได้ยิน
พอเจ้าขนาดเยอะๆ
เอาปูมาขายวัน
ฮะ
เอากุ้งมาขายวัน
เดี๋ยวนี้ว่าเอาปูมาขาย
จากที่คนแจ็คผู้ได้เอากุ้งมาขาย
แต่ว่าอันนั้นมัน
ย่างไปละ
อืม มัน
มัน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 
โอเค ได้ละ
บริการสอง เบอร์หนึ่งสองสามสี่เทสเทส
หนูไปไหนมาเมื่อกี้
เดินไปนั่งเล่นที่สาม
อืมไปเล่นเหรอ
เดี๋ยว
อร่อย
หนังมันลูก
อืม
บักแฟงหวานบ่
อืมหวานหอม
แฟงหน่อย
มันดำ
แซ่บก็บักฝัก มะแขวงมะแขวง
มันเกลือกระแทบ ใส่เกลือพร้อม คิดไม่ยังไก่ครับ
ก็เหม็นตายค่ะ
บ่แม่นยังไงเนาะสิต่อหน้าครับ
ตัวนั้นไม่ก้างบอก
ไหนลูกไหนแม่ดู
หนู
เป็นไงลองมึง
ทำแบบ มันเหมือนก้างอ่ะ หนูก็นึกว่าฟัน เหมือนกัน
ใช่จริงๆด้วย อ่ะ มีก้าง
เฮ้ยเบอร์เราในห้อง
ตะกี้คือว่าห้อง
หามคมแห้งเลยอะกินให้ของ
ห้อมห้อมห้อม
ใส่ใส่ใส่
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาอีกไหมลูก
ไม่อยากน้ำก่อน
จ้ะจ้ะ
ติดแถวอ่ะ
เหี้ยแถวไง
น้ำไม่พอด้วยอืม
ปิดเจ๊เก่าพี่อะ
จ้ะ
โอ้ยหนึ่งเขาอ่ะ ไม่ดุนเหนียวมา
แค่พ่อเสียดาย
นั่นแหละ
อะไร
นั่นแหละ
อ้าวแต่หนูกินแล้ว
อืมอร่อย ตอนมันจะแสบไป
แม่แม่ไปนั่งรอเลยนะเราหนูตักให้แม่ ที่หลัง เราตักให้แล้ว
กลายเป็นไฟดูด
โอ้ย
ฮะ
น้ำหมดบ่ลูก
ไม่ตักมันไม่กิน
เออมีตังค์ไหม
แม่กิน
หนูแอบกินแล้ว
พี่กับแม่กินด้วยกัน
เอาแม่ ออมเนื้อ
อ่ะพี่ กินด้วยกัน
จ้ะจ้ะ
ไม่กินกับพี่เองนะ
เป็นนักเสิร์ฟน้ำเนาะ
นี่ก็ได้ ตัด
แม่ปลาหมดแล้ว
เอ๊ะปลาหมดแล้ว
โอ้รถ ทำไมเก่า
บอก
บอกว่าละ
โอ้ยนอ
โอ้สวงดีว่ะ
ขอโทษ
กินให้หมดลูกสามคำนะ กินให้หมด ยังไง
มันไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม ไม่อิ่มก็กินอีกเนาะ
น่ารักอะ
อะไรน่ารัก ไม่เอาเหรอ
อุ๊ยน่ารัก
นึกว่าชมแม่น่ารัก
โอ้ หน้าตากวน มีกล้วย
ตัวเคยเห็นมั้ยตัวไปซ่องมั้งดิ
โอ้ย ยังมีกล้วยมาเปิดยังเย็นเลยมีกล้วย
เดี๋ยวพูด
เอาไว้ทรงลุงตู่
มันน่ารัก เอากี่คำ
สามค
สามคำ
หัวอิ่มนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผม อย่าลืมกดติดตามนาย ออน ทัวร์ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม